สวัสดีค่ะ วันนี้พี่อบจะพามาตำส้มตำนะคะ วันนี้จะเป็นตำกุ้งสด เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าจะตำอะไร อันนี้คือรสเด็ดแน่นอน มา อันนี้นะคะก็คือ ตำพริกกับกระเทียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ คราวนี้ต่อไปนะคะ เราก็จะใส่เป็น มะเขือเทศ จิ๋ว โอเค ใส่ลงไป แล้วก็บดนางนิดนึง ให้ความเปรี้ยวออกมานะคะ แล้วก็ มะนาวอีกนิดนึง เพิ่มความเปรี้ยวไปอีกนะคะ มะนาว แล้วก็ พริกมะนาว น้ำตาลปี๊บ นะคะ อันนี้ก็คือละลายแล้วนะ แล้วก็ ต่อไปนะคะ ปลาร้าอะไรก็ได้ ใส่ลงไป พอเหมาะพอเจาะ แล้วก็คลุกนะคะ ชิมก่อนนะ พอแม่ใส่กระเทียม
ไม่ใส่ผงชูรสเหรอ
ลืมผงชูรส อันนี้ก็คือทีเด็ดนะคะ อายิโนโมโตะ แปลกๆ เปรี้ยวอีก ปรุงไปตามใจชอบนะคะ น้ำตาลอีกนิด ตบด้วยน้ำปลา จะตำแบบนี้นะทุกคน คือเราปรุงให้มันอร่อยไปก่อนนะคะ แล้วเราค่อยใส่เครื่อง มะละกอ ใส่หมดเลย มะละกอนะคะ ทุกคนก็ บวกลงไปให้หมด แล้วก็คลุกนิดนึงนะคะ เปลืองค่ะ เก็บ นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่กุ้งสด ของเรานะคะ ลงไป อันนี้ก็คือ ใส่ไม่ได้ กุ้งสดเผอิญว่า แข็งเกินไป เอาไว้มือหน้า
มันก็จะเค็มอะสิ ลองแงะเอาที แงะแค่ทีละตัวข้างบนนั่น
มันใช่ไหม ยืนยันนะคะ ว่าจะใส่ก็ จัดให้ โอเค แล้วเราวันนี้นะคะ เราก็จะกินคู่กันกับ ไม่ได้สปอนเซอร์เลยนะ KFC เดี๋ยวนะคะ ก่อนจบทีเด็ดนะคะ อยู่ตรงนี้ นี่ ใส่ไปเลย มา เดี๋ยวเราชิมให้ดูนะคะ นะคะ ดูนะ กินนะ อร่อย อร่อยมาก อร่อย อย่าลืมมาตามกินกันนะคะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ